วันนี้ก็เตรียมตัวขับรถจะไปเข้าเวรนะที่โรงพยาบาลใหญ่อีกแล้วนะ ก็กะว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะ เอ่อพูดคุยเกี่ยวกับธรรมชาติในประเทศเดนมาร์กนะ แล้วก็จะโชว์ให้ดูเส้นทางที่เราขับรถไปนะ ชมวิวไปพร้อมๆกันเนาะ วันนี้ก็ฝนตกอีกแล้วนะ ฝนตกบ่อยมากเลย เพราะว่ามันเป็นฤดูใบไม้ร่วงนะ เราจะสังเกตเห็นว่าใบไม้บนต้นไม้เนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนสีนะ มันออกเป็นสีเหลืองไปแล้วนะ เราจะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงชัดเจนขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมันจะสวยขึ้นเรื่อยๆ สวยสวยแบบสุดๆเลย ฤดูนี้เนี่ยฤดูใบไม้ร่วงเป็นฤดูที่เราชอบที่สุดเลยนะ เพราะว่ามันสวยมากเลยอะ แต่ว่าอากาศมันจะเย็นนะ แบบออกไปเนี่ยต้องต้องใส่เสื้อกันหนาว แล้วก็มันจะเฉอะแฉะเพราะว่าฝนตกเนาะลมแรงบางทีอะเนาะแล้วก็เพื่อเพราะว่ามันจะจะพัดให้ใบไม้ร่วงลงมานะ เดี๋ยวคอยติดตามดูธรรมชาติของประเทศเดนมาร์กสักอีกสัก ระยะหนึ่งนะหรือติดตามไปเรื่อยๆนั่นแหละ เดี๋ยวจะเห็นว่ามันเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างนะ จากต้นไม้อะที่มันเคยเป็นสีเขียวชอุ่มเนาะมันเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองนะ ค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีส้มนะ เปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วก็สีน้ำตาลแล้วมันก็จะร่วงลงมา สุดท้ายแล้วเนี่ยพอเข้าหน้าหนาวปุ๊บต้นไม้เนี่ยจะไม่เหลือใบเลย มันจะร่วงหมดจนเหมือนกับต้นไม้ที่ตายแล้วอะเนาะตอนเรามาเดนมาร์กใหม่ๆเนาะมันก็เป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิตอนนั้นเนี่ยมันยังหนาวอยู่ เราก็ขับผ่านป่าป่าเยอะมากประเทศเนี้ยจะบอกให้ แล้วก็ เราก็ตกใจคิดว่าเฮ้ยทำไม <chuckles> ทำไมต้นไม้ประเทศนี้ตายหมดวะ คือเราไม่เข้าใจเนาะนะว่ามันมันเป็นฤดูที่มันผลัดใบเนาะเพื่อเอาตัวรอด นั่นแหละ เห็นไหมสวยงามมากธรรมชาติที่นี่อะนะ เอ่อเนี่ยเรากำลังขับผ่านเคียกะเขาเรียกอะไรนะเคียกะเออ โบสถ์เนาะซึ่งเป็นโบสถ์ที่เก่าแก่มากของหมู่บ้านเรานะ มีชื่อเสียงมาก เอ่อมันสวยมากเลยข้างในเนี่ย มันมีการ paint ที่ เอ่อแบบโบราณอยู่นะ ไม่รู้จะเห็นภาพหรือเปล่านะ เรากำลังจะเลี้ยวเลี้ยวรถให้ดู ซึ่ง เอ่อเห็นหรือเปล่าวะเนี่ยเนี่ยเนี่ยโบสถ์เนี้ยโบสถ์เนี้ยโบสถ์เนี้ยข้างในสวยมากเลย แล้วคนที่ออกแบบแล้วก็สร้างโบสถ์นี้ในสมัยก่อนนั้นเนี่ยนะเขาน่ะสร้างผิดเนาะเขาทำหลังคาผิดด้านเนาะมันมันมันไม่ใช่รูปแบบของโบสถ์ที่ถูกต้องนะเขาก็ได้ฆ่าตัวตาย เพราะรู้สึกผิดที่ที่ทำโบสถ์ผิดนะ มันสวยมากเลยข้างในนั้นนะ อันนี้ในนี้ก็เป็นเส้นทางในหมู่บ้านเล็กๆนะหมู่บ้านของเราเนาะมันก็ เนี่ยแหละขับขับผ่านเส้นนี้ทุกวันแหละไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ช่างอะเนาะ ถนนเล็กมากบางทีรถขับมาสวนกันอย่างเงี้ยโอ้โฮหาที่หลบแทบไม่ได้อะเนาะ อะฮะแล้วประเทศนี้น่ะจะมีวัวมีอะไรเออนั่นไม่เห็นหรอกอาช่างนะเขาจะเลี้ยงวัวเยอะมากเลยเพราะมันเป็นเขตเกษตรและปศุสัตว์น่ะคนเอ่อมันจะจะ จะเป็นธรรมชาติมากๆเลย นะ ส่วนบ้านนี้เนี่ยเป็นบ้านเพื่อนเรานะ เขาเป็นน่ารักมากเลยเพื่อนสนิทกันนะ มาซ่อมรถก็ซ่อมที่นี่แหละ ก็เขาเป็นช่างซ่อมรถเนาะ ก็ แฟนก็มักจะมาซ่อมที่นี่ได้ราคาถูกกว่าปกตินะ ปกติเนี่ยถ้าเราไปซ่อมรถนะ โอ้ แพงลิบลิ่ว เนาะ นะ แล้วก็ขับไปเรื่อยๆ ตามก้นรถคันสีขาวไปขับช้ามากเลย ปกติเราเนี่ยขับเร็วกว่านี้อีกนะ เพราะว่ารีบไง รีบไปทำงานเนาะ เนี่ย เนี่ยเรากำลังจะขับบ้านชาวนาคนหนึ่ง ซึ่งแก่แล้วเกษียณตัวเองนะ ดูดีๆบ้านหลังนี้สวยมากเลย เป็นบ้านโมเดิร์นนะ โอ้ เราเห็นแล้วเรายังเป็นแรงกระตุ้นให้เราแบบอยากจะ พัฒนาตัวเองหาเงินให้ได้เยอะๆ แล้วใช้ชีวิตบั้นปลายเหมือนเขานะ เขามาสร้างบ้านใหม่แล้วก็ออกแบบ ใช้เวลากับการทำสวนทำอะไรแบบสนุกมากเลยชีวิตเขาอะ เนาะ ไม่ต้องทำอะไรเลยชิลๆอยู่กับธรรมชาติ เนี่ยคือความใฝ่ฝันเลยแหละที่เราอยากจะเป็นอยากจะทำนะ ดูสังเกตให้ดีนะ ใบไม้ต่างๆที่อยู่ข้างทางเนี่ยมันเปลี่ยนสีนะ โอ้เร็วมากเลยเนี่ย เปลี่ยนสีเร็วมาก นะ เมื่อสองวันที่แล้วยังไม่สีขนาดนี้เลย ตอนนี้เปลี่ยนเป็นสีเหลืองชัดเจนเลย ยิ่งใบเมเปิลนะ ที่วันนั้นที่อันนี้ให้ดูนะส่องให้ดูใบเมเปิลสวยมากเลยอ่ะ เออ ถนนที่เราไปไปฟักซะที่ศูนย์กายภาพบำบัดอันนี้มันคนละเส้นทางเนาะ โอ้ my god มันเยอะแล้วก็สวยมากเลย ตอนนี้เราก็เอากล้อง ดี เจ ไอ มาด้วยนะ ซึ่งสามารถจะถ่ายข้างทางได้ ถ้าเราเห็นอะไรที่เรารู้สึกว่า โอ้ อยากจะถ่ายแล้ว จะได้หยิบขึ้นมาถ่ายทันในขณะขับรถนะ เรากำลังจะขับไปถึง อ่ะเนี่ย คนเดินก็มีเนาะ เดินตากฝนตากอะไรก็เดิน ประเทศนี้เนี่ยเขา เป็นประเทศที่ทรหดในทุกฤดูกาลฤดูกาลนะ ไม่ว่าจะหิมะตกฝนตก ลมแรงอะไรก็ช่าง คนไหนที่เคยเดินเขาจะเดินอยู่เสมอนะ เป็นคนที่ ทรหดกับสภาพอากาศมาก เนี่ยประเทศไวกิ้งเป็นอย่างเงี้ยแหละเนาะ เขาแข็งแรงเขาโอ้โหนะ อันนี้เราก็จะเลี้ยวซ้ายนะ เพื่อที่จะไปขึ้นมอเตอร์เวย์นะ ระยะทางที่นี่ไปถึงโรงพยาบาลน่ะ ค่อนข้างไกลใช้เวลา สี่สิบห้า นาที ก็จะถึง แต่เรารำคาญรถคันสีขาวนี้มากเลยอ่ะ มันขับช้า นะ เออ โอเค ไม่มีรถไปได้นะ เอาล่ะ เนี่ย บรรยากาศมันก็จะค่อนข้างครึ้มฟ้าครึ้มฝนและน่าเบื่อแบบนี้แหละถ้าเป็นฤดูนี้นะ ก็เป็นธรรมดา แต่วันไหนนะจะบอกให้วันไหนที่เออแดดออกนะเพื่อนๆ โอ้โห มันจะเป็นวันที่สวยมาก และเราจะคิดถึงประเทศไทยเลย เพราะว่าสภาพอากาศมันคล้ายๆหน้าหนาวของไทยอ่ะนะ พอเราเห็นสภาพแบบนั้นเราจะคิดถึงสมัยที่ผิงไฟจุดไฟผิงกับพ่อกับแม่เนาะ แล้วก็ย่างอะไรนะ ย่างมันกินอ่ะ มันมีความสุขมากเลย เทอราพีมาก นะ แต่อีกไม่นานเราก็จะได้กลับประเทศไทยแล้วซื้อตั๋วแล้วเนี่ยเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยโหตั๋วโคตรแพงเลย ตั๋วโคตรแพงเลยนะคะ เพราะมันเป็นช่วงคริสต์มาสกับปีใหม่เนาะช่วงนี้เป็นช่วง high season high season นี่ไม่ต้องพูดถึงนะคะนะจริงๆแล้วราคาก็ประมาณนู่นไปนู่นห้าเกือบหกหมื่นเนาะแต่ว่าเออเราก็ <laughs> ใช้เวลาหลายวันมากในการที่จะ search หาตั๋วนะ จนได้ตั๋วราคาใบละหมื่นก็คือใบละห้าพันโครนเนาะไอ้ห้าหมื่นโครนต่อคนห้าหมื่นบาทพูดผิดต่อคนเนาะเราสี่ชีวิตก็เท่าไหร่ละสองแสนอ่ะฮะ ตีไปค่าตั๋วอย่างเดียวนะจ๊ะ ค่ากินก็หมดไม่ต้องกินนะพอดี ไปกินตำส้มตำเก็บมะละกอกินเอาที่บ้านแล้วกันนะ สามีเราเนี่ยเขาลางานได้ไม่เยอะนะเขาไปแค่สี่สัปดาห์ แล้วก็เกิลก็เรียนอยู่ปเก้าเนาะซึ่งเป็นปสุดท้ายแล้ว อันนี้ก็คือมสามบ้านเรานั่นแหละ ซึ่งต้องสอบจบสอบอะไรนะมีความสำคัญโรงเรียนเขาก็อนุญาตให้มาได้ แต่เขาไม่เห็นด้วยกับการที่เราจะมานานเกินไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเออเฮนริกกับเกิลเนี่ยก็จะกลับบ้านก่อนนะ ไปได้แค่เดือนเดียวนะ ส่วนเรากับอเล็กซานเดอร์ก็จะอยู่ต่ออีกเดือนหนึ่งนะ เพราะว่านี่แหละคืออิสรภาพ อิสรภาพที่แท้จริง อุ้ยชิบหายละโอ้ยขอโทษ นี่ดูเลย นี่นี่คือธรรมชาติที่สวยงามมากนะ คือทะเลมันมีทุกที่อ่ะประเทศเนี้ยกานะสองทางสองข้างทางนะ จะเป็นทะเลทั้งหมดเลยนะจ๊ะ มันสวยมาก สวยมากๆเลย เนี่ยเนี่ยดูขับผ่านทุกวันแหละ แล้วก็ประเทศนี้นะ มันจะมีอะไรเยอะมากนะ นกอะไรนะ หงส์นกหงส์เนี่ยเยอะมากเลย สีขาวๆเนี่ย ซึ่งบ้านเรานะหาหาดูได้ยากมาก ประเทศนี้เต็มไปหมดเลย นกเยอะมากเลยนะ ประเทศนี้นะ ดูถ้าใครมองเห็นนะมันอยู่ในน้ำเยอะมากเลย โอ้ สวยสวย เออ นั่นแหละ ก็คืออย่างที่เราบอกไว้นะ ว่าเราใฝ่ฝันว่าเราอยากไปอยู่ประเทศไทยสักหกเดือนต่อปีว่ะ แล้วก็อยู่ประเทศเดนมาร์กหกเดือนเนาะ คราวนี้ความฝันเราใกล้จะเป็นจริงแล้ว เราจะกลับไปอยู่ประเทศไทยสองเดือนก่อนนะ เป็นเซิร์ฟเซิร์ฟชิมลางก่อนแล้วกัน อันนี้ถ้าเราไม่เป็นอิสระเนี่ย ถ้าเรายังทำงานประจำอยู่ เราไม่มีทางลาได้เป็นสองเดือนหรอก โยมีทางอยู่แต่ว่าก็ต้องคุยเจรจากับกับเจ้านายกับเพื่อนร่วมงานอีกก็วุ่นวายนะ ทีนี้เรามีอิสรภาพเต็มที่เราจะไปนานเท่าไหร่ก็เรื่องของเรานะ แต่ตอนนี้เรายังเก็บเงินได้ไม่เยอะพอที่จะไปเป็นหกเดือนเจ็ดเดือนแล้วลูกก็ยังเล็กอยู่เนาะก็ไม่อยากจะทิ้งให้สามีเนี่ยดูลูกคนเดียว แต่ว่าสามีเนี่ยโคตรใจดีเลย เพราะว่าเขาไม่ได้ห้ามเราเลยนะเขาเขาแค่ถามว่าจะไปอยู่ไทยหกเดือนจริงๆเหรอ <laughs> ว่าเป็นตาสงสารมากเลย แต่ก็มาด้วยสิเนาะเนาะพอลูกโตแล้วแกก็มีสิทธิ์จะมาด้วยเนาะมาเรามาทำบ้านเราที่ประเทศไทยให้น่ารักน่ารักเกษียณอายุแล้วก็มาพักที่นี่หกเดือนกลับประเทศหกเดือนอย่างเงี้ย มันก็ก็สบายดีจะตายไปเนาะ นั่นแหละ แล้วก็ประหยัดเงิน ไม่ประหยัดหรอก ที่จริงคิดว่าไปประเทศไทยแล้วจะได้ประหยัดเงินนะ เพราะคิดว่าราคาถูก ที่จริงแล้วเนี่ยของที่ประเทศไทยราคาแพงพอๆกับที่เดนมาร์กเลย ช็อกเหมือนกันนะ กลับมาทีหนึ่งมาคำนวณการใช้จ่ายคราวที่แล้วเนาะ โอ้โฮ My God ไม่อยากจะพูดถึง นะ เดี๋ยวคราวนี้ต้องบริหารเงินให้ดีกว่าเดิมแล้ว แต่ก็ยากอีก เพราะว่า เวลากลับ กลับไทยทีไรเนี่ย มันจะใจมันจะอยากทำนู่นทำนี่เนาะ มันจะอยากพัฒนาบ้านตัวเอง มันก็เลยต้องซื้อนู่นซื้อนี่หมดเงินไป อันนั้นไม่เสียดายหรอก มันเป็น life quality เนาะ ทีนี้เนี่ยตรงเนี้ยโบอือมันก็เป็นเกาะอีกเกาะหนึ่งนะ โอ้ ไม่เห็นติดเนาะ เออ ก็มีน้ำแล้วก็มีเรือ เรือข้ามฟากด้วยนะ ฟากไป ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะ ก็อย่า เป็นเล็กๆแค่นั้นเอง อ้าว ไอ้เปรต โอ้ ขอโทษ อื้อฮือ เผอิญว่าไปกดไฟเลี้ยวไว้ โอเค เนี่ยแหละก็พูดไม่เพราะอย่างนี้แหละ พอแต่ลูกเขาเลียนแบบแหละเนาะ เนี่ย เนี่ยธรรมชาติมันจะเป็นอย่างเงี้ย มันเป็นสีเหลืองแล้วเนี่ย ใบไม้ใบอะไรเนี่ย เป็นสีเหลืองหมดแล้ว ชมไปเรื่อยๆนะ ใครเบื่อก็ออกไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะ เพราะว่ามันใช้เวลานาน เรานั่ง สี่สิบห้า นาที เราก็ไม่รู้จะทำอะไรเนาะ ดีกว่านั่งขับรถเฉยๆ ก็นั่งคุยให้เพื่อนฟังไป เห็นบรรยากาศไปว่า เออ วันนี้มันเป็นยังไงที่เดนมาร์กเนาะ เผื่อได้คิดถึงเรื่องอะไรขึ้นมาก็จะเอามาคุยสู่กันฟัง อืม ประเทศเดนมาร์กจะเป็นประเทศที่รถน้อยมากเลยนะ นะ มันการจราจรดีแล้วคนแต่ละคนเขาขับรถเนี่ยระมัดระวังมาก การขับรถแล้วกินเหล้าแล้วขับรถเนี่ยเป็นไปได้น้อยมากในประเทศนี้นะ ตำรวจเอาจริงมากเลยนะ แล้วคนก็ไม่กล้าด้วย เพราะว่าถ้าโดนจับปุ๊บเนี่ย โดนคลิปเขือขอดเลย เขาเรียกอะไรนะ คลิปเขือขอด เขา เขาจะตัด ตัดใบขับขี่เลย ยึดใบขับขี่เลยนะ แล้วการโดนยึดใบขับขี่ไม่ใช่เรื่องสนุก เพราะว่าคุณใช้เงินเยอะมากในการที่ไปทำใบขับขี่กว่าจะได้มา กว่าจะสอบเนี่ยเป็น เออ เกือบแสนอะ เป็นเกือบแสนอะกว่าจะได้มาเนาะ แล้วพอโดนยึดเนี่ย มัน มันไม่ได้ยึดธรรมดานะ มัน มัน มันการันตี มันคารันเทนเราเป็นเวลากี่ปีฮึ ปีหรือสองปีนี่แหละที่ไม่ให้ขับรถ โอ้โห มันก็เลยไม่คุ้มไง คนประเทศเขาจึงไม่มี จึงไม่กล้าที่จะฝ่าฝืนกฎเวลาดื่มแล้วเมาขับเนี่ย เขาจะไม่กล้าเลย แต่ก็จะมีบางคนที่ทำอยู่เป็นเรื่องธรรมดาแต่น้อยมากนะ เห็นไหม อันนี้ก็คือถ้าเป็นช่วงเลิกงานเปลี่ยนเวรอะไรพวกนี้มันจะมีรถเยอะขึ้นก็เยอะกว่าปกติหน่อย เนี่ยจึงเป็นสาเหตุที่เรากล้าขับรถที่เดนมาร์กนะ เพราะว่าถ้าไปไทยปุ๊บเสียวมาก ไม่กล้าขับเลย มัน มัน มันคนละ คนละความเคยชินเนาะ ประเทศไทยเนี่ยต้องชะเลาะชะแลต้องเก่งอะ ถึงจะ จะขับได้เนาะ แต่อันนี้เรายังไม่กล้านะ นี่ก็คือสาเหตุหนึ่งที่อยากให้น้องได้รถน้องจะได้ขับให้นะ <laughs> เวลาไปเนี่ย เออ เนี่ย ความงามของธรรมชาติ โอ้ สีเหลืองอร่ามงามตา เราขับรถไปก็ชมธรรมชาติไปอย่างงี้แหละ มันถึงไม่เบื่อเนาะ แม้ว่ามันจะตั้ง สี่สิบห้า นาทีนะ และอย่างที่บอกนะ ประเทศเดนมาร์กเป็นประเทศที่มีเกาะเยอะมาก โอ้ เกาะเล็กเกาะน้อยนะ เพราะฉะนั้นน่ะมัน มันจึงมีน้ำเยอะนะ ไปตรงไหนก็ ก็คือมีทะเล แล้วทะเลเขาก็น่าอยู่นะ สวย สวยด้วย มีอ่าวจอดเรือ มีอู อ่าวจอดเรือบอก อู่จอดเรือเยอะนะ เราก็มีเรืออยู่ แฟนเราเนี่ยมีเรืออยู่ สอง ลำ สามสี่ ลำมั้ง เออ <chuckles> เยอะมากอะ ค่าใช้จ่ายเยอะมาก อันนี้กำลังจะพยายามพูดให้เอาไปขาย ให้มันเหลือแค่ลำเดียวอะ นะ เกือบจะสำเร็จแล้ว ขายไปแล้วลำหนึ่ง <chuckles> นะ แต่อีกลำหนึ่งอะ แต่มันก็มีแต่ลำเก่า ๆ เนาะ ที่เรา เราไม่ได้ดูแลมันมากมายอะเนาะ เนี่ย ลำเนี้ยที่กำลังใช้อยู่ใน ในปีนี้เราจะขายนะ จะให้แฟนเอาไปขายเสีย เพราะว่าเพิ่งซื้อเรือลำใหม่มา โอเค ตรงนี้เพื่อน ๆ ดูนะ มันจะมี อุ๊ย ทำไมเสียดายจัง มันมองไม่เห็นเนาะ มันจะมี เอ่อ <tsk> อี เสียดายจริง ๆ เนาะ ไอ้ เออ เนี่ย มันจะเป็นสะพานเนาะ มันจะมีน้ำอยู่ สอง ข้างฝั่งนะ สอง ข้างฝั่ง แล้วเป็นที่ที่คนนิยมมา windsurf มากเลยนะ นี่เป็น เนี่ยผ่านทีไรก็จะมีคนเยอะมาก ประเทศนี้การกีฬาของเขาเนี่ย ที่เขา เอ่อ เป็นงาน เอ่อ เป็น เป็น <tsk> ความสนใจของเขาเนี่ย อ่า หลากหลายมากนะ มีทั้งมวย มีทั้ง windsurf มีทั้งปั่นจักรยาน มีทั้งเดิน มีทั้งวิ่ง มีทุกชนิดเลย แล้วคนประเทศเดนมาร์กเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายนะ เป็นคน active นะ ดูแลสุขภาพตัวเองมาก ๆ เลย ไม่ว่าจะเป็นคนเด็กคนแก่อะไร โอ้โฮ ทุกวัยรุ่นอายุอะนะ เขา เขารณรงค์มากเลย นะ แล้วประเทศนี้นะ ก็เป็นประเทศที่มีนกเยอะมาก หลากหลายชนิดมากเนี่ย เวลาเราส่ายกล้องไปมันมักจะไม่ไปถึงอะ เสียดายจริง ๆ เลยนะ โอเค เราจะเลี้ยวเข้า เอ่อ อะไรนะ มอเตอร์เวย์แล้วนะ อันนี้ก็จะขับได้เร็วหน่อยก็ yeah ดีใจ ติดนิสัยขับรถเร็วอันนี้ไม่ดีนะ บ่อยแล้วเนี่ย แต่ว่าโดน ข โดน เอ่อ โดนใบปรับครั้งเดียว ค่าขับ เอ่อ เขาเรียกอะไร หือ โดนปรับค่าขับรถเร็วอะ เออ นั่นแหละ เท่าไร หมดไป หนึ่งพันสองร้อย โครนเนาะ ก็เท่าไรล่ะ ห้าพัน หกเจ็ดพัน น่ะ เออ หมดค่าปรับ โอ้โฮ น้ำตาแทบไหล อะไร เราไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธนะว่าเราไม่ขับ เพราะเขาถ่ายรูปเลย แชะออกมาเลยจ้ะ มันมีหน้าคุณติด แล้วเขาจะส่ง เขาจะส่ง เอ่อ จดหมายมาเลยนะคะ ทาง e-box เนี่ย ทาง ทางออนไลน์เนี่ยมาให้ว่า คุณขับรถเกินเท่าไร ๆ กี่ เกินกี่เปอร์เซ็นต์ ค่า ค่าปรับเท่าไรนะ มีหน้าหนุ คุณขับออกมาเลยนะ หลักฐานชัดเจนมาก ๆ เลย ปฏิเสธไม่ได้ <chuckles> ตลกตัวเองมากเลยกับน้องสาวช่วงหนึ่งเนาะ เออ ไม่รู้น้องสาวไปด้วยหรือเปล่าจำไม่ได้ น่าจะใช่นะ เอ่อ ที่ประเทศไทยนั่นแหละขับมอไซค์ <chuckles> แล้วมอไซค์เรามันก็หมดอายุเนาะ กะ อ่า เขาเรียกอะไร ไม่ได้ต่อพรบอะไรอย่างเงี้ย แล้วใบขับขี่ก็หมดอายุด้วยอะ เออ ก็ขับก็ยังไงไม่รู้ไปโดนตำรวจเขาดักก็นั่นแหละ เขาขอ ไหนเอาใบขับขี่มาดูหน่อยดิ อ้าวเราก็ให้ใบขับขี่เขาอะนะ เขาก็บอกว่าเดี๋ยวยึดใบขับขี่ไว้ก่อนเลย เราก็โอเคค่ะ โอเคค่ะ แต่ใบขับขี่กูหมดอายุแล้ว เอาไปเลยนะ แล้วก็จากนั้นมาก็ไม่เคยได้ไปจ่ายค่าปรับ มันก็ไม่เห็นเกิดเหตุอะไรขึ้นเนาะ คือประเทศไทยน่ะมันระบบระเบียบกฎหมายอะไรมันใช้ไม่ได้เลยอะ พูดไปแล้วอะนะ หลายๆเรื่องเลย แต่ประเทศเดนมาร์กเนี่ยกฎระเบียบอะไรเขาเป็น มีกฎปุ๊บ ทำตามปั๊บมันก็จะได้ตามกฎนะ คือมัน มันเป็นกฎหมายที่ใช้ได้จริงๆอะ แล้ว เออ เมื่อพูดถึงเรื่องกฎหมายเราก็จะคิดถึงเรื่องความระบอบประชาธิปไตยนะ ประเภทนี้เนี่ย ประเทศนี้เป็นประเทศที่ มีระบอบประชาธิปไตยที่มั่นคงและ แท้จริง เมื่อเทียบกับประเทศไทยเนี่ย เรามีระบอบประชาธิปไตยจริงอยู่ แต่ว่า ความเป็น อิสระของประชาชนเนี่ยไม่เท่ากับเดนมาร์ก เดนมาร์กนี่ของแท้ ใครอยากดูของแท้เนี่ยต้องที่นี่เลย แล้วการคอร์รัปชงคอร์รัปชันเนี่ย <chuckles> หายากมากค่ะ ประเทศนี้แทบไม่มีเลยนะ ไม่มีการเอาเงินยัดใต้โต๊ะด้วยนะ ไม่เคยเห็น ไม่เคยได้ยิน นะ น้อยมาก ไม่มีหรอกมั้ง นะ ซึ่ง เนี่ยคือประเทศที่เจริญแล้วจะเป็นอย่างนี้ โอ้โห กะว่าอยากจะขับรถเร็วๆให้ไปถึงเร็วๆ แต่ว่า มันดูสิ ฝนมันตกอะ เราก็ไม่กล้าขับเร็วเนาะ มองไม่ค่อยเห็นน่ะ ทัศนียภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอ้ เสียดายจัง อุตส่าห์ว่าจะให้เพื่อนๆเห็นภาพที่มันเห็นรูปภาพ เห็นอะไรที่มันดีซะหน่อย อืม เดี๋ยวจะแซงรถก่อนนะ แป๊บหนึ่ง คิดว่าน่าจะพอแค่นี้แหละ เพราะว่า มันมองไม่เห็น <chuckles> ความงามของธรรมชาติแล้วอะ ตอนนี้มีแต่ฝนตกอะนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ในคราวหน้าแล้วกัน เดี๋ยวพาเที่ยวใหม่เนาะ อันนี้เป็นเมืองเนสวือตอนกลางวันนะ ได้ทำคลิปวิดีโอไปอันหนึ่งตอนกลางคืนนะ ที่ขับรถเร็วๆอ่ะ อันนี้ให้ดูสภาพตอนกลางวันว่าเมืองใหญ่ๆเนี่ยมันมีหน้าตาเป็นยังไงนะ เพราะว่าบ้านเราที่เราอยู่มันเป็นชนบท มันไม่ค่อยมีบ้านเรือน ไม่ค่อยมีตึกอะไรเยอะแยะมากมายเท่าไหร่ แต่ที่นี่มันจะมีทุกที่ทุกอย่างแหละ มีเอ่อกระทรวงคนต่างประเทศก็อยู่ที่นี่ เวลามายื่นเรื่องขอใบอนุญาตพักอาศัยหรือมา อะไรอะไรก็จะอยู่ที่นี่นะ มีโรงพยาบาลใหญ่ มีสถานศึกษา ที่เยอะแยะมากมายเลย นะ ก็ ดูเอาว่าตึก เอ่อ รูปแบบ สถาปนิกของประเทศนี้ก็จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยนะ เป็นสีเหลืองสีแดงนะ เป็นอิฐบล็อกไม่รู้เขาเรียกอะไรอะ แต่มันจะมีลักษณะคล้ายๆกันน่ะ ทั้งหมดเลย อากาศเย็นน่ะ เย็นเพราะฝนมันตกเนาะ เนี่ยนะ ดูหนุ่มคนนั้นเดินไปนะ เห็นไหม โอ้ หล่อมากเลยเนี่ย พวกเนี้ยออกกำลังกายนะเนี่ย วัยรุ่นบ้านเขาออกกำลังกายดีนะ หน้าตาดีด้วย โอ้ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <chuckles> หน้าตาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่หุ่นใช้ได้ ยังเด็กอยู่ อ่ะ อย่าไปแซวเขาสิ เนี่ยดูท่าว่าเขาจะไป swimming นะเนี่ย เห็นกระเป๋าเล็กๆข้างหลัง รู้ไปถึงขั้นนั้นอีกเนาะ เนาะ อ้าว ไฟเขียวไปก่อน ดูนะ ถ้าใครเจอหนุ่มหล่อๆ หรือว่าสาวสวยๆเนี่ย ก็ ก็ดูเอาว่าใช่สเปคตัวเองหรือเปล่านะ <chuckles> เออ เนาะ โอเค อ่า ใจเย็น ใจเย็น อ่า ดูตึกของเขาก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้เป็น น่าจะเป็นอพาร์ตเมนต์นะอันนี้เนี่ย ที่ให้คนเช่าเนาะ นี่หนุ่มอีกคนหนึ่งเนี่ย นะ โอ้ คน มีคนให้เห็นอยู่ มีคนอยู่ นะ แต่คนจะเริ่มน้อยลงแล้วแหละ เมื่ออากาศเริ่มหนาวนะ บรรยากาศเริ่มไม่ดี คนก็จะออกมาน้อยลง ยิ่งหน้าหนาวปุ๊บเนี่ย โอ้โห เหมือนเมืองร้างเลยค่ะ นะ อันนี้ก็คือที่ที่เรามายื่นเรื่องนะ Udlændingestyrelsen ก็คืออะไรนะ ที่ที่คนมายื่นเรื่อง เอ่อ ทำใบอนุญาตพักอาศัยของพวก กระทรวงคนต่างด้าวนะ นะ ส่วนฝั่งขวามือจะเป็น สถานีรถไฟ ฝั่งซ้ายเนี่ย ถ้าเราเลี้ยวซ้ายไปเนี่ย มันจะเป็นที่ที่ซื้ออาหารไทยได้นะ มีร้านไทยอยู่ ที่นี่ด้วย อันนี้คือเรากำลังจะมุ่งหน้าไปที่โรงพยาบาลใหญ่นะ เนี่ย ตอนนี้เราจะเห็นได้มาก ชัดเจนมากขึ้นว่า เออ มันมี มีตึกเยอะ มันเป็นเมืองเนาะ อ่า มีคน ปั่นจักรยานเนี่ย ประเทศนี้ชอบปั่นจักรยานนะ มากๆเลย ชอบเดินด้วย เป็น ความแอคทีฟของเขาเนี่ย น่าเอาตัวอย่าง แต่เราก็ไม่เคยเอาตัวอย่าง <chuckles> นะ ถึงได้อ้วนเอาอ้วนเอาเนาะ ดู นะ เราก็รู้จักพี่สาวคนหนึ่งนะ อยู่ที่นี่แหละ ไม่ค่อยได้เจอกันนานแล้วเนี่ย ฮ่า โอเค เนี่ยไอ้รูปหมาข้างๆเนี่ย ข้างทางเนี่ย ที่ชื่อว่า Netto นี่มันเป็นร้านอะ ร้านขายของนะ ร้านที่คล้ายๆเซเว่นอะ ที่คนชอบเข้าไป แต่มันไม่ได้เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนบ้านเรานะ แทบไม่มีที่ไหนเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยที่นี่หายาก เพราะกลางคืนเขาก็นอนกันเนาะ ไม่เหมือนบ้านเรา บ้านเรากลางคืนก็โอ้โห หากินได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มันโคตรเทอราพีเลย นะ รถก็จะเยอะขึ้นนะ เพราะมันเป็นเมือง นะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปถึงโรงพยาบาลก่อนถึงจะปิด จะให้จะให้เห็น ว่า ว่าสภาพหน้าตาโรงพยาบาลที่เราทำงานอยู่เนี่ยมันเป็นแบบไหนนะ โอ้เมื่อก่อนไม่กล้าขับรถเลย เป็นเมืองใหญ่เรากลัวมากเลยนะ แต่ว่าฝึกจนได้อะอยากได้เงินน่ะ ก็สู้ ขับรถมาให้ได้ ถ้าขับรถไม่ได้ไม่กล้ามาก็ไม่ได้เงินน่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องทำใจดีสู้เสือฝึกจนในที่สุดตอนนี้ก็ไปได้หมดอะนะ ยกเว้นโคเปนเฮเกนยังไม่กล้านะ แต่ก็อาจจะกล้าอีกในปีสองปีข้างหน้านะ ใกล้จะถึงโรงพยาบาลของเราแล้วนะ เพื่อนๆ มันอยู่ฝั่งซ้ายมือนี่แหละ เดี๋ยวเลี้ยวเข้าไปมันจะมีที่จอดรถขนาดใหญ่เลย มันเป็นตึกที่ใหญ่มากนะ แต่เสียดายเขากำลังจะจะปิดไปแล้วล่ะ มันจะย้ายไปอีกที่หนึ่งนะ เป็นโรงพยาบาลใหญ่อีกที่หนึ่งอะ น่าเสียดายมากเลย จนเหลือแค่ไม่กี่แผนกอะ ที่นี่นะ ดูเนี่ยมันจะก็มีที่จอดรถเยอะมากนะ อันนี้โอ้โหเกลียดโรงพยาบาลนี้ตรงอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเราโดนไปปรับค่าจอดรถเยอะมาก บ่อยมากเลยอะ เออ เพราะว่าคุณต้องจอดอย่างมีระเบียบนะ คุณจะจอดเหยียบเส้นไม่ได้เลยนะ จอดผิดนิดเดียวไม่ได้เลยนะจ๊ะ เขาเอาจริงเลยนะ แล้วแพงมากด้วย อันนี้เคยโดนไปตั้งโอ้โหเกือบหกหกหกปรับหกครั้งอะ คิดดูว่าครั้งหนึ่งแปดห้าสี่สิบสี่พันห้าพันต่อครั้ง ปีที่แล้วเนาะโอ้โหน้ำตาแทบไหล เอาละถึงแล้วนะ ตรงนี้จอดได้จอดฟรี เพราะว่าได้สมัครสมาชิกเอาไว้แล้วนะ ออนไลน์เขาจะเห็นเลยว่า เอ่อตรงเนี้ยเรามีสิทธิ์จอดนะ โอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ไปทำงานก่อนเด้อ